สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้เราก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาภาษาไทยนะคะ เรายังอยู่ในบทที่1นะคะ เรื่องปฏิบัติการสายลับจิ๋วนะคะ จากที่ให้นักเรียนนะคะได้ไปอ่านเนื้อเรื่องนะคะ แล้วก็ให้ตอบคำถามนะคะวันนี้เราก็จะมาดู เนื้อเรื่องกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็ ดูคำถามนะคะ ในแบบฝึกกันนะคะ ไปดูกันค่ะ นี่ก็จะเป็นเรื่องย่อนะคะปฏิบัติการสายลับจิ๋วนะคะ ก็จะมีเด็กชายหญิงกลุ่มหนึ่งนะคะ มารวมตัวกันเป็นสายลับจิ๋วนะคะ เพื่ออะไรเพื่อที่จะตามหาหมาจุดนะคะ ผูกโบสีชมพูของหนูติตีนั่นเองนะคะ ซึ่งก็แบ่งเป็น2กลุ่มนะคะ ก็คือกลุ่มมดแดงนะคะ โดยมีหนุ่ยเป็นหัวหน้ากลุ่มนะคะ แล้วก็กลุ่มมดดำนะคะ มีเปียเป็นหัวหน้ากลุ่มนะคะ ซึ่งแต่ละกลุ่มนะคะก็ได้แยกย้ายกันไปวางแผนนะคะ ก่อนที่จะปฏิบัติงาน มาดูกันนะคะว่ากลุ่มมดแดงนะคะ ได้มีการวางแผนอย่างไรนะคะ กลุ่มมดแดงนะคะ ก็มีการวางแผนการปฏิบัติงานอย่างเป็นระบบระเบียบนะคะ สมาชิกในกลุ่มก็ แสดงความคิดเห็นนะคะ รู้จักฟังผู้อื่นนะคะ มีการจดบันทึก มีข้อตกลงนะคะ แล้วก็มีการทบทวนความเข้าใจนะคะ จากนั้นก็มีการแยกย้ายไปปฏิบัติงานเป็นคู่เป็นคู่ไปนะคะ ส่วนกลุ่มมดดำกลุ่มมดดำมีการปฏิบัติงานอย่างไรไปดูกันนะคะ กลุ่มมดดำนะคะ ไม่มีการวางแผนในการปฏิบัติงานเลยนะคะ ต่างคนต่างมีความกระตือรือร้นนะคะ จะปฏิบัติหน้าที่ของตนเองทำให้ขาดระเบียบวินัยนะคะ ต่างคนต่างพูดไม่มีใครฟังกันนะคะ จากนั้นก็แยกย้ายไปปฏิบัติงานนะคะ บางคนก็ไปเป็นคู่ บางคนก็ไปเดี่ยวนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เมื่อต่างฝ่ายต่างแยกย้ายไปทำงานนะคะไปปฏิบัติหน้าที่ของตัวเอง สายลับกลุ่มมดแดงคู่หนึ่งนะคะ ก็ได้ไปสืบเรื่องราวจากน้าหวานนะคะ ซึ่งเป็นนักร้องในร้านอาหารนะคะ โดยสายลับกลุ่มนี้นะคะ ก็จะมีการใช้คำพูดที่สุภาพอ่อนหวานนะคะ เมื่อได้ถามน้าหวานเกี่ยวกับหมานะคะหมาจุดผูกโบสีชมพูนะคะน้าหวานก็ได้ให้คำตอบนะคะว่าได้ยินเสียงหมาร้องและคนกลุ่มหนึ่งมุงดูอะไรบางอย่างตรงแถวที่ ทิ้งขยะนะคะเมื่อ กลุ่มสีแดงนะคะเมื่อมดแดงเมื่อกลุ่มมดแดงได้เรื่องราวจาก น้าหวานแล้วนะคะ ก็ พูดขอบคุณน้าหวานนะคะ จากนั้นสายลับกลุ่มมดดำนะคะก็ได้เดินทางไปที่บ้านของ ลุงใหญ่นะคะ ไปเขย่าประตูรั้วนะคะซึ่งลุงใหญ่ก็จะมีอาชีพเป็นนักมายากลนะคะเด็กกลุ่มมดดำก็ได้ส่งเสียงเอะอะโวยวายนะคะทำให้ลุงใหญ่ที่กำลังซ้อมมายากลอยู่นะคะ ทำให้ลูกเหล็กที่ลุงใหญ่ถือนะคะตกใส่เท้านะคะ จากนั้น ลุงใหญ่นะคะเห็นว่าเด็กๆเหล่านี้ ไม่มีมารยาทนะคะจึงไม่ได้ให้ความร่วมมือนะคะแล้วก็ไล่เด็กกลุ่มนี้ไปนะคะ สายลับกลุ่มมดดำอีกกลุ่มหนึ่งนะคะก็ได้ไปตามข่าวนะคะไปหาข่าวในตลาดนะคะทันใดนั้นขณะที่วิ่งไปนะคะก็ ไม่ระมัดระวังนะคะก็เกิดการสะดุดล้มก้อนหินนะคะหน้ากระมัมลงในกระจาดขนมของป้าแจ่มนะคะทำให้ขนมของป้าแจ่มนะคะกระจัดกระจายไปทั่ว เด็กพวกนั้นก็รีบยกมือไหว้แล้วก็พากันหนีไปนะคะทันใดนั้นค่ะก็มีสายลับกลุ่มมดแดง2คนนะคะเดินมาเจอพอดีก็ได้ช่วยป้าแจ่มเก็บขนมใส่กระจาดนะคะป้าแจ่ม ก็เลยจะให้ขนมเพื่อเป็นการตอบแทนน้ำใจนะคะแต่พวกเขานะคะเด็กๆพวกเขานะคะก็เลยขอฝากขนม ไว้กับป้าแจ่มก่อนนะคะแล้วก็ได้บอกกับป้าแจ่มว่าเนี่ยจะรีบไปตามหมาจุดผูกโบสีชมพูเมื่อป้าแจ่มได้ยินนะคะ เมื่อป้าแจ่มได้ยินก็ได้บอกว่าหมาจุดผูกโบสีชมพูอยู่ที่บ้านป้าแจ่มเอง เนื่องจากหลานของป้าแจ่มไปพบหมามันตกอยู่ในถังขยะจึงนำมาอาบน้ำจึงนำหมามาอาบน้ำแล้วก็เลี้ยงไว้ก่อนที่จะตามหาเจ้าของนะคะ ซึ่ง กลุ่มสายลับกลุ่มมดแดงนะคะก็ได้ เรื่องราวได้ข่าวจากป้าแจ่มนะคะทำให้กลุ่มนี้หา หมาจุดผูกโบสีชมพูได้สำเร็จนะคะก็คือกลุ่มมดแดงนั่นเองนะคะกลุ่มมดแดงก็ได้ทำงานสำเร็จนะคะ นอกจากจะหาหมาจุดผูกโบสีชมพูคืนให้กับหนูติตีแล้วก็ยังได้ขนมจากป้าแจ่มนะคะมาแบ่งปันให้กับกลุ่มมดดำได้รับประทานกันด้วยนะคะจะเห็นได้ว่าเด็กๆนะคะไม่มีการเยาะเย้ยถักถางหรืออิจฉากันเลยนะคะเพราะสายลับจิ๋วนะคะทุกคน ทั้งสองกลุ่มนะคะมีการปฏิบัติ งานนะคะได้อย่างเต็มที่นะคะเพียงแต่ว่า มีการปฏิบัติงานที่มีวิธีการไม่เหมือนกันเท่านั้นเองนะคะมีวิธีการที่ไม่เหมือนกันยังไงก็สังเกตในการปฏิบัติงานก่อนจะปฏิบัติงานใช่ไหมคะกลุ่มมดแดงก็ได้มีการวางแผนเตรียมความพร้อมก่อนนะคะส่วนกลุ่มมดดำไม่ได้มีการวางแผนไม่ได้มีการเตรียมความพร้อมใดๆเลยนะคะแต่ทั้งสองกลุ่มก็ได้ช่วยกันอย่างเต็มที่เพียงแค่คนละวิธีการเท่านั้นนะคะแต่กลุ่มที่ทำสำเร็จก็คือกลุ่มมดแดงนะคะอันนี้ก็เป็นเรื่องย่อคร่าวๆนะคะในเรื่องของปฏิบัติการสายลับจิ๋วจากนั้นก็ให้นักเรียนไป ตอบ แบบฝึกนะคะตอบคำถามแบบฝึกนะคะมีทั้งหมด8ข้อไปดูข้อที่1กันเลยนะคะ ในแบบฝึกที่1นะคะให้อ่านหนังสือเรียนนะคะแล้วตอบคำถามหนังสือเรียนเรื่องปฏิบัติการสายลับจิ๋วที่นักเรียนได้อ่านมาแล้วนะคะเรามาดูข้อที่1กันเลยนะคะในข้อที่1นะคะถามว่า หัวหน้ากลุ่มมดดำและหัวหน้ากลุ่มมดแดงคือใครคำตอบก็คือหัวหน้ากลุ่มมดดำนะคะคือเปียหัวหน้ากลุ่มมดแดงคือหนุยนะคะนี่คือคำตอบข้อที่1ถัดมาค่ะดูข้อที่2ค่ะทั้งสองกลุ่มมารวมตัวกันเพื่อ อะไรและทำได้สำเร็จหรือไม่ นักเรียนสังเกตนะคะว่าข้อนี้จะมีคำถามอยู่2คำถามนะคะคำถามแรกเขาถามว่าทั้งสองกลุ่มมารวมตัวกันเพื่ออะไรคำถามที่2ทำได้สำเร็จหรือไม่มาดูคำตอบกันค่ะ ทั้งสองกลุ่มนะคะมารวมตัวกันเพื่อที่จะตามหาหมาจุดผูกโบสีชมพูนะคะและก็ทำภารกิจได้สำเร็จนะคะถัดมาค่ะดูต่อข้อที่3นะคะในข้อที่3กลุ่มใดที่ประสบความสำเร็จในการปฏิบัติการครั้งนี้และมีวิธีการทำอย่างไร คำตอบก็คือ กลุ่มมดแดงค่ะทำงานได้สำเร็จเพราะว่ากลุ่มมดแดงมีการวางแผนก่อนการทำงานนั่นเองนะคะดูต่อค่ะข้อที่4ค่ะ ลุงใหญ่ทำงานอะไรลุงใหญ่ทำไมลุงใหญ่จึงร้องด้วยความเจ็บปวดข้อนี้ง่ายมากเลยนะคะลุงใหญ่ทำงานอะไรคะ ลุงใหญ่ ทำอาชีพนักมายากลนะคะที่ลุงใหญ่ร้องด้วยความเจ็บปวดก็เพราะว่าลูกเหล็กหล่นใส่เท้านั่นเองนะคะต่อไปดูข้อที่5ค่ะถ้านักเรียนต้องร่วมในการปฏิบัติการครั้งนี้นักเรียนต้องการอยู่กลุ่มมดดำหรือกลุ่มมดแดงเพราะเหตุใดนักเรียนต้องให้เหตุผลด้วยนะคะว่าถ้านักเรียนต้องการอยู่กลุ่มมดดำเพราะอะไรต้องการอยู่กลุ่มมดแดงเพราะอะไรแต่คำตอบข้อนี้นะคะก็คือ ต้องการอยู่กลุ่มมดแดงนะคะเพราะอะไรเพราะว่ากลุ่มมดแดงนะคะก็จะมีการวางแผนก่อนการทำงานและมีความสามัคคีนั่นเองนะคะถัดมาค่ะดูต่อข้อที่6ชื่อเรื่องปฏิบัติการสายลับจิ๋วเหมาะสมหรือไม่อย่างไร ข้อนี้นะคะคำตอบก็คือเหมาะสมเพราะอะไรเพราะว่าสมาชิกในกลุ่มนะคะจะเป็นเด็กๆตัวจิ๋วซึ่งเหมาะสมกับชื่อเรื่องนั่นเองนะคะ ข้อที่7ค่ะมดดำและมดแดงมีวิธีป้องกันตัวอย่างไรเมื่อถูกจับหรือรบกวน มาดูคำตอบนะคะมดดำจะส่งกลิ่นเหม็นฉุนส่วนมดแดงนะคะจะปล่อยกรดออกมาเมื่ออาจจะปล่อยกรดออกมาแล้วกัดนะคะ สุดท้ายค่ะข้อที่8นะคะ เรื่องมดดำมดแดงให้ข้อคิดแก่นักเรียนในเรื่องใดบ้างยกตัวอย่างการกระทำของมดประกอบคำตอบ ข้อเรื่องนี้นะคะก็ให้ข้อคิดในเรื่องของความสามัคคีนะคะ การมีวินัยนะคะยกตัวอย่างนะคะการกระทำของมดก็คือมดเนี่ยค่ะรู้จักการป้องกันตัวเองนะคะอันนี้ก็เป็น แนวคำตอบนะคะที่นักเรียนได้ทำในแบบฝึกไปแล้วนะคะ นักเรียนสามารถที่จะเปิดคลิปวิดีโอนี้ดูได้นะคะดูย้อนหลังได้แล้วก็ดูคำตอบของตัวเองถ้าตรงไหนที่ตอบไม่ถูกนักเรียนสามารถแก้ไขได้เลยนะคะถัดมาค่ะนักเรียนดูต่อนะคะในหัวข้อที่2บอกความหมายอธิบายและฝึกใช้คำ ข้อที่1นะคะเขียนคำที่ถูกต้องจากคำอ่านที่ให้แล้วบอกความหมายนักเรียนดูนะคะ จะมีคำอ่านมาให้นักเรียนแล้วให้นักเรียนเขียนคำที่ถูกต้องพร้อมกับบอกความหมายดูข้อที่1ค่ะคำว่าสำเร็จ สำเร็จคำที่ถูกต้องนะคะเขียนดังนี้สำเร็จหมายถึงเสร็จถึง บรรลุ ข้อที่2คำว่าปฏิเสธปฏิเสธเขียนอย่างไรดูค่ะปฏิเสธหมายถึงไม่รับไม่ยอมรับ ข้อที่3นะคะมารยาทคำว่ามารยาทคำที่ถูกต้อง มารยาทเขียนแบบนี้นะคะ หมายถึง กิริยาวาจาที่สุภาพเรียบร้อยถูกกาลเทศะ ต่อมาค่ะข้อที่4ปฏิบัติการปฏิบัติการเขียนอย่างไร ปฏิบัติการนะคะนี่คือคำที่เขียนถูกต้องนะคะก็หมายถึง ทำงานตามหน้าที่ สุดท้ายค่ะข้อที่5ขยโยกขเยกขยโยกขเยกคำที่ถูกต้องนะคะเขียนแบบนี้นะคะจำให้ดีๆนะคะสระโอมาก่อนขอไข่นะคะไม่ใช่ขอไข่มาก่อนสระโอนะคะขยโยกขเยกนะคะก็หมายถึงอาการเดินไม่ปกติก็อย่างเช่นในเรื่องเลยนะคะลุงใหญ่ ถูกลูกเหล็กหล่นใส่เท้าทำให้เดินขยโยกขเยกนะคะอันนี้ก็คือเป็นคำตอบนะคะที่ให้นักเรียนทำแบบฝึกนะคะนักเรียนสามารถที่จะ ดูย้อนหลังในคลิปนี้ได้เลยนะคะแล้วก็ทบทวนในเรื่องของ บทที่1นะคะปฏิบัติการสายลับจิ๋วในถ้าจบบทเรียนนี้แล้วก็จะมีการทดสอบท้ายหน่วยนะคะ สำหรับคลิปนี้จบเพียงแค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะ